ผมเรียกครม.ชุดนี้ว่าครม.ที่มาพร้อมกับระเบิดครับ เป็นระเบิดเวลาทั้งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สี่แยกราชประสงค์และเป็นระเบิดว่าด้วยวิกฤตเศรษฐกิจที่จะต้องรับลูกมา และจะต้องจับลูกได้ต้องวิ่งทันทีครับเพราะว่าครม.ชุดนี้ไม่มีเวลาฮันนีมูน และผมก็เชื่อว่าทุกคนตั้งความหวังไว้สูง เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งครับว่ารัฐบาลที่มีครม.เศรษฐกิจภายใต้การนำของดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ เมื่อเปรียบเทียบกับครม.เศรษฐกิจชุดที่มีหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนำนั้นเนี่ยใครจะโดดเด่นใครจะมีฝีไม้ลายมืออย่างไรต่อกันแต่ถ้ามองในแง่บวกก็คือทำอย่างไรจึงจะให้เห็นว่าเป็นการส่งลูกต่อกันมากกว่าที่จะมีการแข่งขันกันครับ แต่แน่นอนนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จะต้องแสดงความเป็นผู้นำที่จะใช้ทีมใหม่นี้ให้ได้ผลออกมาอย่างรวดเร็วที่สุด อีกสักครู่ครับจะได้พบกันว่าแต่ละกลุ่มคนที่เข้าคนที่ออก มีเหตุและผลอย่างไรเข้า10ออก11และที่สลับตำแหน่งมี3คนนะครับมีความหมายแน่นอนว่าครม.ชุดนี้ปรับกว้างขวางขนาดนี้ จะสามารถตอบสนองความหวังของประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรสักครู่ครับคุณวีรศักดิ์บกบห.เราจะมาร่วมวิเคราะห์กับผมในทุกรายละเอียดเลยครับ
คอมมี่ ผู้นำด้าน power bank แบตเตอรี่มือถือ และแบตเตอรี่กล้อง ไนโซรัลแชมพู มีตัวยาคีโทโคนาโซล ขจัดรังแคและอาการคันศีรษะจากเชื้อรา อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ยังไม่เคยมีใครทาบทามผม ไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเลย และที่วันนี้มีข่าวว่ามอบให้ดร.อำพล มาทาบทามผมดร.อำพลยังไม่เคยติดต่อหรือโทรมาหาผมเลยฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริง ประการที่สอง ถึงจะทาบทามผมก็คงไม่รับนะฮะเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับการใช้หลัก ที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองนะฮะ
ไม่รับก็อย่ารับเนี่ย ผมไม่ได้อะไรนี่ก็ผมเจอให้รับไม่รับก็ไม่รับ
ไม่รับก็อย่ารับนะครับคุณวีรศักดิ์ครับรู้สึกว่าจากกันด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเครียดไปหน่อยเกิดอะไรขึ้นทำไมทั้งสองท่านไม่พูดคุยกันครับ
1 ปีที่แล้วดู สดชื่น
ครับ
ยิ้มแย้มกันนะตอนที่เข้าร่วมรัฐบาลใหม่ๆ สิงหานี้วันที่ 30 สิงหานี้ก็ครบ1 ปีแล้ว
ครับ
ดูจากกันมีงอนมีไม่ค่อยพอใจกัน
ครับ
คนหนึ่งก็ 68 แล้วก็อาจจะว่าอายุมากกว่า
ครับ
น่าจะเดินมาคุยกับผมหน่อยถ้าอยากให้ผมออก
ครับ
เพราะคุณใจอุ๋ยพูดเมื่อวานแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติมากแต่ที่ผิดปกติคือไม่ได้บอกเลยว่าจะเปลี่ยนแปลงผม
ครับ นายกก็บอกในที่ประชุมครม.แล้วทุกคนก็พยักหน้า
ผมว่าระดับผู้ใหญ่บางทีมีเรื่องหน้าตาเกี่ยวข้องด้วยบอกไม่แน่ใจ
แน่นอน
เพราะคุณใจอุ๋ย68 แล้วครับอย่างน้อยท่านนายกเดินมาบอกหน่อยโดยส่วนตัวหน่อยใช่ไหมท่านนายกเขาอาจจะคิดว่าผมเป็นนายกถ้าต้องบอกเขาต้องบอกอีก10
ใช่
กว่า 11 คนนะครับ
ครับ
เพราะออกไปตั้ง11 คนเพราะผมต้องเดินบอกทุกคนไหมอะไรเนี่ยท่านน่าจะเดินมาถามผมไหมตามกระแสข่าวจะเป็นยังไง
ครับ ใช่ใช่ ใช่นายกก็อาจจะบอกว่าอ้าวถ้าผมไม่ไปหาคุณคุณก็ควรจะมาถามผม
ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าความจริงมันเป็นข่าวลือมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วนะครับ
ผมน่าจะเป็นเดือนแล้ว
อาจจะเป็นเดือนแล้วแล้วก็คุณชายอุ๋ยเนี่ยก็จะปฏิเสธตลอดบอกไม่จริงไม่มี
ครับ ใช่ครับ
ผมอยู่ต่อถ้าท่านนายกตอนแรกเราบอกไม่มีไม่เกี่ยวไม่มีการปรับอะไร
ครับ
ค่อยๆยอมรับทีละครั้งสองครั้งว่ามีการปรับแล้วก็ปรับใหญ่แล้วก็ตอนท้ายก่อนประกาศถึงมีการบอกว่าใช่คุณสมคิดมาแทนคุณชายปรีดียาธรซึ่งตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกกล่าวกันทำไมการจากลาไม่มีพิธีกรรมที่มันดูดีกว่านี้
ครับ ครับคือถ้าดูจากภาษาที่คุณจ่ายอุ๋ยมาพูดวันนี้
ครับ
คือสรุปได้เลยว่าจากลาไม่ดีเพราะอย่าลืมนะว่าไอ้แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับ เดจาวูนะฮะ
ใช่
สมัยรัฐประหารครั้งก่อนสมัยตอน 49 คุณชายอุ๋ยเคยโดนแบบนี้เหมือนกัน
ขิงแก่
ขิงแก่ แล้วก็คู่เดิมด้วยซ้ำไป
ใช่
คือดร.สมคิดนี่แหละเพราะไม่คำว่า
ใช่
แบ่งแยกและปกครองเนี่ยคือเป็นคำที่แบบถือว่าถ้าวงการ
แรงครับ
รัฐศาสตร์นี่ถือว่าแรงมากนะครับเพราะ
ใช่ครับ
อาจจะพูดแค่น้อยใจเสียใจอย่างเดียวไม่ได้นะค่อนข้างแบบผมว่าโกรธนิดๆนะถ้าตีความจากภาษาแบบนี้เพราะมันถือว่าแรง
ใช่ครับ เอาละก็นี่แหละคือประโยคที่คงจะจารึกในตำนานประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปพอสมควรนะครับว่า
นะครับ ครับนี่ครับ
ไม่ชอบ
ครับ
เพราะว่า เรื่องแบ่งแยกและปกครองไม่ดี ท่านนายกก็บอกว่าไม่รับก็ไม่รับเพราะว่าคุณชาบอกไม่รับตำแหน่งที่ปรึกษาไม่รับก็อย่ารับก็แปลว่าจากนี้ไปเนี่ยก็คงต้องมีการปรับความเข้าใจกันแล้วว่าต้องจากลากันเพราะอย่างน้อยสุดก็ทำงานร่วมกันมาปีหนึ่ง
นี่ครับ ครับ
แล้วก็ฟันฝ่าข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานามาร่วมกันอยู่เรือลำเดียวกันนะครับขณะนี้
ครับ เพราะถ้าคนที่อ่านข่าวการเมืองว่าจบรัฐศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์นี้เข้าใจประโยคนี้ดี <laughs> แบ่งแยกและปกครองคือไม่อยากให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยรวมตัวกันเพราะหลักผู้นำเมื่อก่อนที่หลักที่สอนกันทฤษฎีก็คือว่าเพราะกระจาย
ครับ ครับ
พวกคนเหล่านี้ไม่รวมตัวกันและปกครองจะสะดวกเพราะถ้าปล่อยให้คนตัวเล็กตัวน้อยมารวมตัวกันผู้นำจะแย่
ใช่
พูดแบบนั้นเลยซึ่งแบบนี้เลยบอกว่าค่อนข้างแรงนะ
ใช่ครับแรงทีเดียวแหละครับตอนนี้ภาระก็มาอยู่ที่คุณสมคิดละเพราะว่าจะต้องเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแทนคุณชายอุ๋ย
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนมีคนเปรียบเทียบกันแน่ว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยจะต่างกันหรือไม่ต่างกันอย่างไรเอาละเราให้ดูภาพใหญ่เลยครับ
ครับ ครับนี่คือคนที่เข้า
อ้าว ครับ
ทั้งหมด10ท่านแน่นอนครับหัวเรือใหญ่ดร.
อืม อืม
สมคิด
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ตามมาด้วยทีมสมคิดดร.สมคิดทั้งหมดเลยนี่คือจะเรียกว่าคนใกล้ชิดดร.สมคิดทั้งหมดก็ว่าได้
สมคิด connection เขาบอก
ก็แบบนั้นเลยนะครับคือแน่นอนนะอย่างที่เราพูดเมื่อวานแล้วท่านดร.สมคิดตัดสินใจเข้ามาเป็นโค้ชเองเนี่ย
<laughs> ครับ อืม ครับ
ลงเล่นเต็มตัวเองเนี่ยหรือว่าควบคุมเองทั้งหมดเนี่ยต้องพูดกับท่านนายกแหละต้องขอทีมงานขอนักเตะใหม่ให้ผมนะผมมีตังค์ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมไหม
อืม ครับ
เพื่อที่จะทีมไต่อันดับขึ้นมาเพราะว่าเลยเป็นที่มาของหลายๆท่านเนี่ยคือเป็นสิ่งที่คิดเชื่อว่าดร.สมคิดเลือกมาทั้งหมดเพราะดูจาก
อืม ครับ
ประวัติการทำงานทุกคนแล้วเนี่ยก็เคยทำงานร่วมดร.
เป็นคนใกล้ชิดรู้จักกับคุณสมคิดนะครับเริ่มตั้งแต่รัฐมนตรีคลังคนใหม่คุณอภิศักดิ์นี่ก็อยู่แบงก์กรุงไทย
สมคิดทั้งนั้นเลย ใช่ครับ ใช่ครับ
และก็ความจริงเนี่ยคุณสมคิดเคยเสนอชื่อคุณอภิศักดิ์ให้เป็นรัฐมนตรีคลังก่อนหน้านี้แล้ว
เมื่อ 1 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็แพ้คุณสมหมายภาษีซึ่ง คุณชายอุ๋ยเป็นคนเสนอ
ใช่ครับก็เป็นทีมของคุณชายนั่นแหละ
นะครับซึ่งแน่นอนนะคุณชาย ทีมคุณชายก็คือเนี่ยครับนี่คือทีมคุณชาย
<laughs> ใช่
11จริงนะประมาณสัก8ท่าน
ที่เป็นทีมของคุณชาย
8 ท่านเป็นทีมคุณชายอีก3ท่านใกล้ชิดกับ คุณหมอประเวศ
ใช่
ถ้าเรียกถ้าให้บอกทีคือทีมคุณชายกับทีมใกล้ชิดคุณหมอประเวศนี้ออกไปเลย
ทั้งชุดออกไป
ออกจากทั้งชุดเลยคือ 2ทีมนี้แหละครับ
ครับ ทีนี้ทีมรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยจะมีคลังอุตสาหกรรม
ครับ
ICT ต่างประเทศนี่ผมก็ต้องถือว่าอยู่ใน เศรษฐกิจนะเพราะว่าต่อไปนี้เศรษฐกิจเนี่ยกับต่างประเทศนี่แยกกันไม่ออก
ใช่ครับ
คมนาคมนี่ และ พาณิชย์นี่ก็ชัดเจน
ต่างประเทศหมดฮะ
ว่าอยู่ใต้คุณสมคิดหมด
ใช่ครับคือเรื่องของไอ้การที่ทีม กระทรวงพาณิชย์ที่เอารัฐมนตรีคนใหม่เข้ามานั่งเนี่ยถือว่าชัดเจนนะครับว่าท่านเก่งเรื่องของต่างประเทศอยู่แล้วดูการค้าต่างประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูจากทิศทางการวางขุมกำลังของดร.สมคิดเนี่ยแน่นอนนะครับก็คือเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ต้องคุมให้อยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็คือเรื่องของราคาสินค้าเกษตรอะไรต้องเอาไว้อยู่นะครับเรื่องการต่างประเทศเพราะท่านเข้าใจนะท่านจบเศรษฐศาสตร์จริงๆทั้งสองท่านทั้งดร.สมคิดและ
ครับ
คุณชายอุ๋ยเนี่ยก็จบมาธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ครับ
นะก็หลักคิดก็คล้ายๆกันแหละครับก็คือว่าถ้าส่งออกไม่ดีเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ
ใช่
ต่อให้ท่องเที่ยวเราดีอย่างไรนะครับไม่มีระเบิดก็ตามเถอะ มันก็เอาไม่อยู่เพราะขนาดของส่งออกมันใหญ่เพราะฉะนั้นต้องเรื่องการค้าต่างประเทศสำคัญ
แต่รัฐมนตรี ท่องเที่ยวไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ฉะนั้นรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็ต้องอยู่ในเศรษฐกิจนี่เช่นเดียวกัน
ใช่ครับน่าจะทำงานร่วมกันได้นะครับตรงนี้ครับ
ครับ ฉะนั้นเราดูว่าคนของคุณสมคิดเนี่ยมาตั้งแต่ตัวรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณอัชกามาจากปลัดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับจากปลัด
ก็ขึ้นมาคุณอุตมะรัฐมนตรี ICT นี่ก็เคยเป็นเลขาคนใกล้ชิดคุณสมคิดมาก่อน
ใช่ครับ
คุณที่สนิทอีกคนหนึ่งคุณสุวิทย์ เมสินทรีเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยคราวนี้
ก็เป็นหยุด ครับ
ก็แสดงว่าเอาคนที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านวิชาการคือเรื่องวิสัยทัศน์เรื่องการวิเคราะห์ถึงภาพรวมเนี่ยดร.สุวิทย์นี่เก่งมาก
ใช่ครับ
มีชื่อเสียงว่าเป็นคนมองอะไรเนี่ยชัดเจนแต่ที่ท้าทายคือว่าคุณอุตมะกับคุณสุวิทย์เนี่ย
ใช่ครับ
ยังไม่เคยบริหารงานกระทรวงจริงๆซึ่งนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย
เมื่อก่อนอาจจะอยู่เบื้องหลังเป็นนักคิดเขาเรียกว่าเป็นนักออกแบบ
ใช่
ในด้านเศรษฐกิจคือตั้งแต่หัวหน้าทีมแล้วนะครับดร.สมคิดนะครับดร.อุตมะแล้วก็สุวิทย์เนี่ยถือว่าเป็นนักออกแบบด้านเศรษฐกิจที่ชั้นดีก็ว่าได้นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
มีดร.สมคิดที่ลงคลุกเข้าไปภาคปฏิบัติจริงๆแต่ทั้งสองท่านเนี่ยถือว่ายังไม่ลงที่แบบ คุมงานใหญ่ขนาดนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่ต้องมาบริหารกระทรวงระดับกระทรวงเลยนะครับแต่ว่าอย่างคุณอภิศักดิ์นี่ประสบการณ์จากแบงก์กรุงไทย
ใช่ครับ
เรื่องคลังนี่ก็น่าจะถือว่าเป็นฝ่ายปฏิบัติงานมาก่อน
ใช่ครับก็อยู่ผ่านวงการภาคเอกชนภาคธุรกิจนะอยู่ภาคธุรกิจใหญ่ๆมา 2-3 ธุรกิจแล้วก็น่า
ครับ
จะได้องค์ความรู้มาพอสมควรแต่ว่าอาจจะได้ภาพมหภาคอย่างที่นายกบอกก่อนหน้านี้หรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นโจทย์อยู่เพราะก่อนหน้านี้ท่านนายกบอกว่าก็รัฐมนตรีคลังคนใหม่ก็อยากได้นักแบบมหภาคหน่อยแต่ถ้าถามว่าคุณอดิศักดิ์ตรงไหมก็ไม่ตรงทีเดียวนะครับออกไปเชิงธุรกิจมากกว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นักการเงินมากกว่าก็ไม่เชิงมหภาคเพราะเรื่องมหภาคนี้ก็สำคัญนะครับตอนนี้หนี้ภาคครัวเรือนก็เยอะนะครับเก็บรายได้ก็พลาดเป้าไปเยอะเรื่องภาษีก็ไม่นั่นก็คิดว่าต้องทำยังไงนี่เรื่องใหญ่ของรัฐมนตรีคลังคนใหม่ก็ว่าได้นะครับ
ครับ ครับคสช.ก็ยกเอาที่เคยเป็นทั้งรองนายกและรักษาการควบกระทรวงเนี่ยขึ้นไปเป็นรองนายกอย่างเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับตัวหลายๆอย่างก็เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
คมนาคมก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ก็คือวันนี้มีทั้งรองนายกที่ดูด้านคมนาคมแล้วก็ตั้งรัฐมนตรีคมนาคมขึ้นมาใหม่นะฮะ
ครับ ครับ
คุณอาคมก็ขยับจากเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการก็เป็นแผนใหญ่นะครับเราเห็นวิสัยทัศน์ท่าน ประจินมาหลายๆครั้งแล้วจะ
ครับ
มีรถไฟฟ้า10 เส้นทางในกรุงเทพยังไงแผนท่าเรือแผนโลจิสติกต่างๆรถไฟฟ้าที่จับมือกับจีนรถไฟฟ้าที่จับมือกับญี่ปุ่นเยอะแยะหมดผมว่าโอเคมีรองนายกมาดูแลด้านนี้โดยเฉพาะแล้วก็มีรัฐมนตรีเข้ามาดูแลทำงานร่วมกันผมว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นทีมเวิร์กได้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะดีคำถามอยู่ว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน
นี่ หัวใจก็คือทีมเวิร์คเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีปัญหาระหว่างคุณชายอุ๋ยฐานะรองนายกเนี่ยกับรัฐมนตรีบางท่านที่ไม่ได้อยู่ในทีมท่านเช่นรัฐมนตรีพาณิชย์เดิมที่มีข่าวคราวว่า ไม่ค่อยที่จะเดินไปในทางแนวเดียวกันแต่ภายใต้โครงสร้างใหม่คุณสมคิดดูแลได้ทั้งหมดแต่ว่าแน่นอนอย่างพลเอกอนันตพรนี่ก็เป็นคนที่รู้จักดีของท่านนายกที่มาดูแลเรื่องพลังงาน
ครับ
หรือพลเอกสิริชัยก็มาดูแรงงานเนี่ย
ครับ
ก็ จะบอกเป็นสมคิด connection คงไม่ได้มาจากท่านนายก
ใช่ครับพลเอกอนันตพรเนี่ยซึ่งดูพลังงานเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีว่ารายงานตรงดร.สมคิดมากน้อยแค่ไหนหรือว่ารายงานนายกเพราะมีกระแสข่าวว่ามีรัฐมนตรีบางท่านที่บอกเข้ามาดูเศรษฐกิจก็จริงนะแต่ขอรายงานตรงท่านนายก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องไปดูอีกทีว่าใช่ไม่ใช่อันนี้สำคัญ
อะไร
เพราะมันจะกลับมาที่คำถามที่คุณสุชัยพูดเมื่อกี้ว่า
ครับ
ทีมเวิร์กสำคัญสุด
ใช่ครับเพราะว่าท้ายที่สุดต้องพิสูจน์ด้วยว่า ทีมที่มาเนี่ยจะเดินไปทางแนวทางเดียวกันจะต้องไม่มีข่าวคราวเรื่องของเกาเหลาและจะต้องสามารถตอบสนองความคาดหวังว่าเรื่องส่งออก เรื่องของการใช้งบประมาณ เรื่องของการทำให้ความเชื่อมั่น ในนักลงทุนเอกชนเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญ น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าเป็นครม.ที่ไม่มีเวลาที่จะมามีฮันนีมูนสองก็คือว่า ไม่ใช่เป็นจังหวะที่จะต้องมาเรียนรู้งาน ลงปั๊บถ้าเป็นนักรักบี้นี่ได้ลูกปั๊บต้องวิ่งเลยครับ ไม่สามารถจะรับลูกแล้วก็ยังมองซ้ายมองขวาว่าจะวิ่งไปทางไหนดีและนี่คือสิ่งที่ท้าทายครม.ชุดใหม่ของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนครับ คนทั้งประเทศตั้งความหวังไว้และผมเชื่อว่าเอกชนเนี่ยจะเป็นคนที่จะบอกกล่าวได้ครับว่าจะทำงานร่วมกันกับทีมเศรษฐกิจของครม.ชุดนี้ได้หรือไม่หวังว่าจะได้เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้เจอกับหลายเรื่องทั้งที่รู้ก่อนหน้านี้และทั้งที่คาดไม่ถึงเช่นกรณีระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์ก็มาซ้ำเติมทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจเกือบจะทุกเครื่องเนี่ยตอนนี้วิ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งบางเครื่องเกือบจะหยุดบางเครื่องที่เคยวิ่งอยู่ดีอย่างท่องเที่ยวนั้นก็ทำท่าจะมีปัญหาซึ่งแน่นอนครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของครม.ครับคุณบัญชาคุณอุมาพรยังมีรายละเอียดมากเลยครับที่จะต้องเจาะลึกลงไปในแต่ละกระทรวงแต่ว่า Nation TV เราจะเกาะติดวิเคราะห์เป็นระยะระยะจากนี้ไปครับ
ขอบคุณค่ะ คุณสุทธิชัยคะ